มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ ว่ารถที่เป็นแฮนด์บาร์เนี่ยที่มีตุ๊กตาแฮนด์นะครับ สามารถจัดชุดเซตอะไรให้เขาได้บ้างพี่ป๋อง
ถ้าบาร์เสริมนะครับเอาง่ายคันนี้เป็น
ครับ
ADV เนาะ
ADV
ADV บาร์เสริมนะครับผมแนะนำรุ่นนี้เลย
ครับ
อันนี้เป็นบาร์ยึดตุ๊กตาแฮนด์
บาร์ยึดตุ๊กตาแฮนด์
ใช่ครับผม ก็คือในชุดอ่ะมันจะมีบาร์มาให้ใช่ไหม
ครับ
จะมีน็อตสแตนเลสให้ครับผมจะมีแหวนแล้วก็มีบูชอลูมิเนียมให้
บูทอลูมิเนียมรองเหรอพี่
ใช่ ลองครับผม
มันจะรองไว้ใช่ป่ะ
ใช่ ติดตั้งก็จะเป็นแบบนี้เลย
โอเค
ทีนี้เราจะติดอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นก็ง่ายแล้วอย่าง ADV ไม่มีที่แขวนของแล้วก็เอารุ่น
ครับ
3511 มาแปลงเป็นที่แขวนของได้
อ๋อ
ใช่ครับผม
อันนี้คือประโยชน์ของบาร์เสริมเนาะ
ใช่ประโยชน์ของบาร์เสริม
แล้วติดที่ของเสร็จแล้วนะครับรถคันนี้ติดอะไรบ้างครับ
ก็จะมีที่จับมือถือครับผม
ที่จับมือถือด้วย
อันนี้รุ่น2821
รุ่น2821นะครับ
ใช่ครับ
รุ่นหัวมันจะเป็นอย่างนั้นฮะ นี่ครับอันนี้ติดขาไปก่อนเนาะวิธีการติดตั้งแล้วก็เอาหัวติดเข้าไป
ใช่เข้าไปแค่นี้ใช้ได้แล้ว
นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับโอ้อันนี้สวยนะครับเซตนี้นะครับสามารถใส่ได้กับรถทุกรุ่นที่มีตุ๊กตาแฮนด์ยกเว้นรถยุโรปนะพี่ป๋องเนาะBM อะไรเงี้ยดูคติ
BM ใช่จริงๆต้องดูน็อตครับ
นะครับ ต้องดูน็อตใช่ไหม
ดูเบอร์น็อตเป็นหลัก ถ้าบาร์รุ่นนี้นะดูเบอร์น็อตเป็นหลัก
ครับ
แต่สมมติว่าถ้าเป็นตุ๊กตาแฮนด์น่ะ พวกรถยุโรปอาจจะใช้ไม่ได้แต่ถ้าบาร์เสริมยังอาจจะน่าจะพอใช้ได้อยู่ครับผม
ใช้ไม่ได้
ใช่ ต้องดูน็อต
ต้องดูน็อตนะ โอเคนะครับฝากด้วยนะครับถ้าใครอยากได้บาร์เสริมตัวนี้นะครับกดดูสินค้าในตะกร้าด้านล่างได้เลยครับในลิงก์นี้ผมจะลงแค่บาร์เสริมให้แล้วกันนะครับผมส่วนที่จับมือถือที่วางแก้วน้ำพี่กดดูตะกร้าหน้าช่องได้เลยนะครับพี่ว่าพี่อยากได้แบบไหนนะครับจัดได้เลยนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณมากครับสำหรับ ADV 160 คันนี้นะครับ อันนี้ก็แทบจะครบเซตแล้วนะใครสนใจกดดูสินค้าตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับบาร์เสริมแบบนี้นะฮะ